กับคลิปครับ Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน EP ที่ 1 นะคะ ไปค่ะ อันดับแรกก็ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะ นอกจากตัดไม้นะคะ ไม่ต้องหาหมู่บ้านด้วยนะ คืออยากได้หมู่บ้านค่ะ สักหลังนะ สักบ้านหนึ่งนะ สักหมู่บ้านหนึ่ง ตัดไม้ตัดไม้แล้วมีชีวิตชีวา พูดอะไรพูดอะไร ดูดิแถวนี้ไม่มีหมู่บ้านแล้วค่ะ เราขอขับเอง อันดับแรกก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ เจอแบบเหมืองหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นเหมืองหรือเปล่าแต่ว่าแถวนี้หินเยอะมาก อ้าว ไม่ใช่หรอ ใช่ค่ะทุกคน แต่เราไม่สามารถลงได้นะคะตรงนี้ เราขอไม่ขุดตรงนี้นะคะ ถ้าวันแรกเราตายคลิปจบเลยนะ จบเลยนะ ตรงนั้นก็มีครับ มีเยอะเกิน ตรงนี้เหมืองเอาปะ ไม่ใช่ค่ะ โอเค ดีเลย ใช้หินตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะ โอเค เจอทางแล้วค่ะ ถ่านเนี่ยถ้าเจอแล้วบอกเลยว่าเจอเยอะเลย ก็ขุดต่อไปเลยนะ ตรงนี้ทางเจอแล้ว เจอเหล็กพอดีเลย โอเคเดี๋ยวเราพูดถึงนะคะเราเจอเหล็กเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน โอเคอันดับแรกก็ โต๊ะครับ โอเค กดโต๊ะครับแล้วก็ สร้างเตาเผานะคะ ก็ตั้งตรงนี้ ต่อไป ก็คืออุปกรณ์หินก้อนนะคะ ก็คือต้องการ pickaxe ก่อนเลย เหล็กนะคะ ได้กี่ก้อน อย่างมากนะคะกองหนึ่งก้อนคุณอาจจะได้10ก้อนก็มีนะ โอเค เราได้มา10ก้อนนะถือว่าดีนะคะ นี่คือหนึ่งวันแรกในคืนนั่นเอง แล้วก็ต่อไปนะคะ โอเค เจอถ่านมา11ก้อนถือว่าดีมากเลยนะคะในการ เอาชีวิตรอด คืนแรก วันแรกนั่นเอง หาอาหารจ้า ขอโทษนะเจ้าหมูฉันจำเป็นต้องฆ่าจริงๆ เฮ้ย มากัน3ตัวเลย อุ้ย4ทุกคนตกมา4เลย เราไม่ขึ้นหอเรายังไม่มีอาหารมานะคะ นี่อะไรเอ่ย ก็เป็นแค่หลุมบ่อทรายนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ถ้ามีสัตว์เกิดที่นี่เราจะเอา เฮ้ย อันนี้เรามาแล้วเมื่อกี้นะคะ เราไม่เอานะจ๊ะตัดต้นไม้อีกสักต้นแล้วกันนะ เจอแกะค่ะ เอ้ยเจอฟักทอง สายตาดีนะเนี่ยเราใครๆก็เห็นปะ ลงคลิปดึกนะคะทุกคน ลงคลิปดึก ลงคลิปดึกเจอแกะตัวเดียวเหรอ เจอแกะตัวเดียวเหรอ นี่ไงตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว ไปค่ะทุกคนฟักทองเมื่อกี้เรา ยังจำได้นะคะ นี่ไงจะแกะอีกแล้วถามว่าทำไมต้องฆ่ามัน ก็ถ้าเราไม่ฆ่าเราก็จะไม่มีเตียงเพราะเราจะ มี monster นะคะเราไม่ได้ปรับแบบนี้ด้วยนะ เว้ย เราไม่เจออุปกรณ์เราก็เอามาก่อนนะคะ จังหวะนี้ หาของก่อนนะคะ 5 อัน 5 อันงั้นหรือโอ้ไม่ใช่ อันงั้นหรือไม่ใช่ แหวะตกน้ำเหรอ ตรงนี้เลยนะ ปลาแซลมอนนะคะ อันนี้ทำอุปกรณ์ ยังไงนะ คืนแรกทำอุปกรณ์น่าจะไม่ดีนะ เจอหมู เดี๋ยวคืนแรกเราอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวทำเป็นแบบ เหมือนลงไปข้างล่างรู้สึกแบบ รู้สึกแบบ ตกใจแบบน่าสงสาร นะคะ ตอนนี้เราไม่ค่อยมีของนะคะตอนนี้กำลัง บินไปเลย แม่นี้ก็ขนของไปเอาแล้วกันนะ อ๋อ อันยังไม่น้ำ แม่นี้นะคะบอกเลยว่า โคตรของโคตรเลยนะคะ ทุกคนอาจจะ มืดนะทุกคนเราทำพัดก่อน แล้วเราไม่ลงไปลึกดีกว่า เดี๋ยวเราอุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้อีกอันนึง เราอุดตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ อุดตรงอ่ะ เจออีกแล้ว ขอให้เจอเหล็กหน่อย อย่างน้อยคืนแรกก็เจอเหล็กประมาณ20 อันก็ยังดีค่ะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยหา ใหม่ได้นะ โอเค ไม่รู้ว่าข้างนอกจะมืดยังนะทุกคนเดี๋ยวเรากินข้าวนอนหลับก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดูก่อน ใกล้แล้วค่ะทุกคนเราก็ต้อง รีบคราฟแล้วนะคะ เดี๋ยวครับ แล้วก็กดเข้าตู้คราฟนะคะแล้วก็ นี่ค่ะ ลืมไปค่ะทุกคนเป็นคนแกงแค่2อันเอง ไม่ได้ ไม่อะไรอ๋อ ไม่แน่ใจ เอาทำเป็นบล็อกก่อนแล้วกัน ไม่ได้ค่ะ มืดมืด อย่างน้อยเรา แล้วก็ขอถ่านแล้วก็ไม่ใช่ ทำเหล็ก เนาะ โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไว้เจอกัน คลิปหน้าแล้วกันนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด นั่นแหละ กดติดตาม กด subscribe เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดให้เราแล้วก็กดใจเรากดใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดพวกนั้นให้ด้วยนะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย